It was at this moment that he knew. He fucked up.
何？
สวัสดีครับ ผม Kong Bunyawat นะครับ ในวันนี้นะครับ วันที่ 24 ธันวาคมนะครับ เป็นวันเกิดของนางงามสุดสวยคนคนหนึ่งนะครับ ที่ผมเองก็ชอบเขามากๆอยู่เหมือนกันนะครับ นั่นก็คือพี่น้ำตาล ชลิตานั่นเองนะครับ ก็สุขสันต์วันเกิดนะครับ ขอให้วันเกิดปีนี้มีความสุขมากๆนะครับ แล้วก็ขอให้วันเกิดปีนี้เป็นปีที่ดี มีความสุขร่าเริงแจ่มใส แล้วก็เป็นที่รักต่อทุกๆคนด้วยนะครับ แล้วก็พี่น้ำตาลเองก็เป็นนางงามที่ผมแบบชื่นชอบมากที่สุดเลยก็ว่าได้นะครับ ก็อยากจะมีโอกาสได้เจอกันสักครั้งหนึ่งในชีวิตนะครับ ก็ถ้าเกิดมาเป็นจริงก็คงจะเป็นเรื่องที่น่ายินดีมากๆเลยนะครับ แล้วใครที่อยากจะมาอวยพรวันเกิดพี่น้ำตาลเนี่ยก็มาอวยพรกันได้เลยนะครับ หรือถ้าใครที่อยากจะไปติดตามผลงานต่างๆเนี่ยก็ไปติดตามกันได้เลยนะครับ ทุกช่องทางเลยนะครับก่อนจากกันไปครับเดี๋ยวผมจะร้องเพลงอวยพรวันเกิดไปให้เขาฟังสักหน่อยก็แล้วกันนะครับฮัลโหลฮัลโหลพี่น้ำตาลครับสุขสันต์วันเกิดนะครับ เดี๋ยวผมจะร้องเพลงอวยพรวันเกิดไปให้พี่ฟังนะครับตั้งใจฟังดีๆนะครับ Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to พี่น้ำตาล ชลิตา Happy birthday to you. สุขสันต์วันเกิดนะครับพี่น้ำตาลครับ ถ้าเกิดผมได้มีโอกาสได้ร่วมงานกับพี่น้ำตาล ชลิตาเนี่ยก็จะถือว่าเป็นเรื่องที่น่ายินดีมากๆเลยนะครับแต่ถ้าเกิดเขาได้มาออกในช่อง YouTube ของผมด้วยเนี่ยก็จะถือว่าเป็นเรื่องที่น่ายินดีอีกเรื่องหนึ่งเลยก็ว่าได้นะครับแล้วถ้าเกิดผมได้ไปเป็นแขกรับเชิญในช่อง YouTube ของเขาด้วยเนี่ยก็จะถือว่าเป็นเรื่องที่น่าปลาบปลื้มมากๆเลยนะครับผมเองก็อยากจะมีโอกาสได้ไปเจอหน้าพี่น้ำตาลตัวจริงๆนะครับแต่ว่าในวันที่พี่น้ำตาลได้รับปริญญาเนี่ยผมไม่ได้ไปนะครับเพราะว่าผมไม่รู้นะครับ
โหยหาความรักความเมตตา
ก็มันเป็นเรื่องที่น่าเสียใจมากๆเลยนะครับคือแบบอยากจะมีโอกาสได้เจอพี่น้ำตาลที่เป็นนางแบบสุดสวยเนี่ยก็ไม่ได้ไปนะครับเพราะว่าผมเนี่ยไม่ได้เข้าไปดูข่าวสารของพี่น้ำตาลเนี่ยว่าพี่เนี่ยได้รับปริญญานะครับเพราะว่าผมไม่ได้ค่อยเล่นโซเชียลสักเท่าไหร่นะครับก็มันเป็นเรื่องที่น่าเสียใจมากๆเลยนะครับแต่ถ้าเกิดได้เจอพี่น้ำตาลตัวจริงๆเนี่ยผมก็คงแบบตื่นเต้นมากๆเลยนะครับก็สักวันหนึ่งถ้าเกิดได้เจอกันจริงๆก็จะเป็นเรื่องที่น่ายินดีมากๆเลยนะครับแล้วถ้าเกิดผมได้เจอพี่น้ำตาลตัวจริงๆแล้วเนี่ยผมก็คงออกอาการแบบว่า
It was at this moment that he knew. He fucked up.
ตื่นเต้นจนแต๋วแตกแต๋วแตก นะครับแบบพูดไม่ออกเลยครับที่ได้เจอพี่น้ำตาลตัวจริงๆนะครับผมก็คงแบบเก็บอาการไม่ค่อยอยู่เลยนะครับหวังว่าผมกับพี่น้ำตาลเนี่ยคงจะได้มีโอกาสได้ร่วมงานกันในเร็วๆนี้แน่นอนนะครับหลังจากผมจบเป็นทหารก่อนนะครับพี่น้ำตาลครับ
お前はもう死んでいる。何？
Wow.
ยังไงก็สุขสันต์วันเกิดนะครับพี่น้ำตาลครับขอให้วันเกิดปีนี้มีความสุขมากๆนะครับแล้วถ้าเกิดใครที่อยากจะไปติดตามพี่น้ำตาล ชลิตาเนี่ยก็ไปติดตามกันได้เลยนะครับสุขสันต์วันเกิดนะครับพี่น้ำตาลครับ
Happy birthday to you. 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 Happy birthday to you.